ตอนนี้แน่ชัดแล้วนะคะว่าชีวิตของผู้หญิงในอัฟกานิสถานคงจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปหลังจากกลุ่มตอลิบันเริ่มประกาศนโยบายหลายอย่างที่ส่งผลกระทบต่อผู้หญิงโดยตรงนะคะคุณ Saolak Chak คะ
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องการเรียนการทำงาน มันเป็นสองสิ่งที่กำหนดอนาคต แต่ว่าตอนนี้เริ่มเห็นเค้าลางแล้วนะคะ ว่าการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นไม่น่าจะส่งผลดีต่อผู้หญิงค่ะ และด้วยเหตุผลนี้ค่ะทำให้ผู้หญิงอัฟกันหลายคนตัดสินใจเดินทางออกนอกประเทศ เพราะว่าไม่เชื่อมั่นในกลุ่มตอลิบานค่ะ อย่างผู้หญิงคนนี้นะคะ คือเบเอสทาค่ะอาการนะคะ เธอเป็นผู้ประกาศข่าวหญิงของสถานีโทรทัศน์ในอัฟกานิสถานค่ะ ใบหน้าของเธอนั้นปรากฏเป็นสื่อไปทั่วโลกนะคะ เนื่องจากว่าเธอนั้นถือว่าไปอยู่ร่วมในส่วนหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ค่ะ เพราะว่าเป็นครั้งแรกนะคะที่ผู้แทนระดับสูงของตอลีบานนั้น ยอมให้สัมภาษณ์สดในรายการโทรทัศน์ โดยที่มีผู้ประกาศข่าวหญิงคนนี้เป็นคนสัมภาษณ์ค่ะ ซึ่งหลายฝ่ายมองว่านี่เป็นความพยายามของกลุ่มตอลิบานที่ต้องการสร้างภาพลักษณ์ใหม่ ว่าตอลิบานนั้นเปลี่ยนไปแล้วและมีแนวคิดก้าวหน้ามากกว่าเดิม และไม่กี่วันหลังจากนั้นค่ะ ผู้ประกาศข่าวหญิงคนนี้ได้สัมภาษณ์มาลาลายูซาฟไซนะคะ ซึ่งเป็นนักเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิในการศึกษาของเด็กและผู้หญิงค่ะ และนี่ก็เป็นครั้งแรกเช่นกันนะคะ ที่มาลาลายูซาฟไซนั้นได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อของอัฟกานิสถาน แต่ปรากฏว่าหลังจากนั้นเพียงแค่ 2 วันค่ะ ผู้ประกาศข่าวหญิงคนนี้ตัดสินใจอพยพออกนอกประเทศ ไปกับเครื่องบินของกองทัพอากาศกาตาร์พร้อมด้วยสมาชิกในครอบครัวเพื่อย้ายไปปักหลักในต่างแดน เหตุผลที่ทำให้เธอตัดสินใจอพยพออกนอกประเทศ มาจากนโยบายของกลุ่มตอลิบานค่ะ ที่ประกาศให้ผู้หญิงทุกคนนั้นหยุดทำงาน เพื่อให้กลุ่มตอลิบานนั้นมีเวลาปรับตัว แล้วก็จัดทำแนวทางปฏิบัติต่อผู้หญิงในสถานที่ทำงาน และแน่นอนค่ะว่าทุกอย่างจะต้องอยู่ภายในกรอบของกฎหมายชาริอะห์ ประเด็นนี้ถือว่าน่ากังวลค่ะ เพราะว่าไม่มีทางรู้ได้เลย ว่าแนวทางปฏิบัติต่อผู้หญิงในที่ทำงานจะออกมาเป็นอย่างไร ผู้หญิงจะยังมีโอกาสก้าวหน้าในหน้าที่การงานได้หรือไม่
I, with my family, was also one of them
เช่น เดียวกับนากิสเนฮานนะคะ เธอเป็นอดีตรัฐมนตรี
that I wanted to escape because
ว่าการกระทรวงเหมืองแร่ปิโตรเลียม และ ก็อุตสาหกรรม
originally I didn't have the plan of living in Afghanistan.
ของอัฟกานิสถานค่ะ อพยพไปอยู่ที่ประเทศนอร์เวย์แล้ว เธอให้สัมภาษณ์นะคะ บอกว่ารู้สึกเจ็บปวดมากที่จะต้องออกจากอัฟกานิสถาน เพราะเธอต้องการอยู่ในประเทศแต่ว่าไม่มีทางเลือก เธอต้องการรอดูว่าการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นภายใต้การบริหารประเทศของตอลีบานนั้นจะเป็นอย่างไรนะคะ และหลังจากนั้นค่ะ เธอจะตัดสินใจอีกครั้งว่าจะกลับไปที่อัฟกานิสถานหรือไม่ค่ะ และล่าสุดตอลิบานก็ได้ปรับเปลี่ยนเรื่องการศึกษาที่กระทบต่อผู้หญิงโดยตรงค่ะ โดยรักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการศึกษาขั้นสูงของตอลิบานนะคะประกาศว่าชาวอัฟกันนั้นยังคงเข้ารับการศึกษาในขั้นสูงได้ในกรอบของกฎหมายชาริอะห์โดยไม่มีการเรียนรวมกันระหว่างชายและหญิงค่ะ นอกจากนี้ค่ะตอลิบานนั้นก็ต้องการสร้างหลักสูตรการเรียนการสอนที่สอดคล้องกับอิสลาม ชาติและคุณค่าทางประวัติศาสตร์แล้วก็แข่งขันกับประเทศอื่นได้ แต่คุณผู้ชมคะสิ่งที่น่ากังวลก็คือการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ผู้หญิงไม่มีโอกาสได้เข้าร่วมเพื่อแสดงความคิดเห็นเลยค่ะ ผู้ที่มีส่วนร่วมในการหารือนั้นมีแต่อาจารย์และก็นักศึกษาที่เป็นผู้ชายเท่านั้นค่ะ แค่เริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงนั้นก็สะท้อนให้เห็นแล้วนะคะว่ามีการป้องกันอย่างเป็นระบบค่ะเพื่อไม่ให้ผู้หญิงนั้นเข้าไปมีส่วนร่วมในกระบวนการตัดสินใจ